สวัสดีจ้า วันนี้มาทำผัดเปรี้ยวหวานหมูกับมะเขือกันจ้า มาดูส่วนผสมจ้า ส่วนผสมก็จะมีหมูเนื้อ มะเขือเปราะ กระเทียม น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว น้ำมะขามเปียก ชูรส รสดี พริกชี้ฟ้า ใบโหระพา มาเริ่มทำเลยจ้า ตั้งกระทะและใส่น้ำมัน ตามด้วยกระเทียมซอย แล้วผัดให้กระเทียมหอมจ้า พอกระเทียมหอมแล้วก็จะใส่หมูลงไปผัด ตอนนี้ผัดหมูเริ่มสุกแล้วก็จะใส่มะเขือ สูตรนี้เป็นสูตรของแม่ สูตรโบราณ จะไม่ใส่ผักอะไรมาก มีแค่มะเขือกับหมู ใบโหระพา และก็พริกชี้ฟ้า แล้วก็ใส่พริกชี้ฟ้า ตอนนี้ผักเริ่มจะสุกแล้วมาปรุงรสกันจ้า จะปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว น้ำมะขามเปียก ชูรส รสดี แล้วก็ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันจ้า จะใส่ซีอิ๊วดำนิดนึงเพิ่มความหอมและทำให้ผัดสีสวยขึ้นด้วยจ้า จะชิมรสชาติด้วยจ้า รสชาติใช้ได้แล้วก็จะใส่ใบโหระพา แค่นี้ก็เสร็จเลยจ้า ผัดเปรี้ยวหวานหมูกับมะเขือแบบโบราณ มากินข้าวกับผัดมะเขือด้วยกันจ้า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า